สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่าน
ตาตาลุง
ที่เข้ามาติดตามส่องน้องคำพี่น้องเอ้ย ป้าลมยามตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยจังน้องอันเนยสิพาพี่น้องไปใส่แล้วนี่เลยสิพาปลาลุงไปใส่ลูก
ทำหา
ปะ
แทงชายต้น
พอน้องอันเนยเพิ่นเอาถ่านไปดังไฟเอาไม้ไปดังไฟ
หัว
ไปอย่างมาทางพี่
อืม นี่
พี่ทางพี่ทางเงินกะปิพี่ ทางผู้ ทางผู้ แถวกลางบ้านเนาะ
ขยับขยับนี่ น้องขยับเด้
อืมปะ อืม
อันไทยแบบว่า
อืม
ไทยบอล
อืมเป็นไง
อันไทยบอล
อืมท่ากับท่า
อันไทยบอล
เออ
หายาตา
นี่นี่เบิกปลาลุงนี่นี่
อันไทยหายด
อืมปะ
จะได้
ปะยังอืม หาเรากลางบ้านกันพี่น้องเอ้ยจักน้องอันนี้สิพาโอ้ยเป็ดทำบ่ร้อยนั่นนะ เป็ด
เดี๋ยว
เป็ดหาบ่
เดี๋ยว อืม
โอ้ เป็ดหาอีหลี ถิ่นน้ำเสยเลย ไปยัง
เลย เลย
อืม
เลย
แล้วสิพาปลาลุงไปใส่ โห
นะคะแล้วก็ นี่แหละครับ
ไปใส่ก็
นะคะ
โอ้ ทางพี่น้องเอ้ยนี่ทางลงพีภาษา
สวัสดีค่ะ
แม่นแล้ว พี่มาทางพี่เขาเฮือนมุนท่าผมปะ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย ตะเวนไก่สิตกดินแล้วเนาะเฮาก็สิ พาออกมาหาคนน้อยแล้วพี่น้องหากะข้างมาขาวแล้วพาน้องอันนี้มาเบิ่งคนน้อย
หน่อยหายนี้
แม่นมาเบิ่งคนน้อยอัน ลูกกัน ลูกเอื้อยแหละแต่ว่าลูกสาวเพิ่นได้ลูกค่ะนะ
ต่อ จะมอง
ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องอาจสิฮู้ว่าเฮามา
ตามแม่
ตะกี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ ตอนเพิ่นอยู่กำน่ะเนาะ
ถึงตอนนั้น
ไปอยู่ทางหน้าบ้านพุ่นแล้วไปอยู่ทางหน้าผู้ไปหาหน้าเฮือนพุ่น ยังไงงัวซน
จน
แม่น ปะ นั่นกับหลายๆหลังดอกทางนั้นกับทางลงวัด ทางนั้นกับเฮือนอ่ะเฮือนเฮาทางมีกกเผานะ นางหัวแตกเอ้นางหัวแตกมาเบิ่ง
ไปรถ กันหาสาวเนี่ย
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่คนหน่อย เล่นไปเลยพี่น้องเอ้ย เล่นเข้าไปเลย อาเธอเกิดไหลเดือนกันได้ดินะ อ่า
หาเบิ่งก่อน
นางเม
ยังมีน้อย
นางเมน้อยบ่น้อยได้ดินะแก้มจนหยดเลย
อันนี้นะ นี่ลูกบัวพลัง
ตรงนี้มันเบิ่งเลย
เง
มึงในหัวล่ะ
ยยิ้มยิ้ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงในหัวล่ะ
อืมเอ้ย
มันได้ดอกเลย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 อารมณ์ดีเธอเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ
บี้
ย
น้องบี
ปลาขาวเยอะปลาแดงกับปลาขาว
น้องน้อง อ้าว
เฮ้ยไอคิวเต้นยังได้จอดนะนี่อยู่ได้ แขนสั่นเอาตอดอยู่
เอาแตะนูนั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิ้มใส่อีก
งูเหลือมนั่นแหละเอาไป
ฮะ
เนาะหมู่ห้องเขาก็อยากกันยิ้มสิเขาอีก
อ่า อากาศร้อนจะเอาไปก็ได้
มันหนาวอ่ะเนาะ
เล่าบ่
แม่น
ลมมึง
มีมี
แล้วแต่จะได้เอาเล่าเด้อ
มี เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้านน้องอาเนยเอาเอาน้องบ่ล่ะพาน้องอาเนยมาเบิ่งน้องพี่น้องเอ้ย
เด็กลาบอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีมีเอ้ย
อันนี้มึงดูอัน
นี่ นี่นี่นี่
นุ่นกูตีมือ
เมื่อละพี่น้องเอ้ย ป้ามาคามโพดโพวดกเนาะ น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเมื่อแล้วน้องอาเนยกันเนาะ ลองเพลงปะลุงพังหน่อยติเฮ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่ กลางบ้าน อยู่กลางซุมซนเฮือนบ่หลายดอกเฮือนสิไปกว่าหลังเนาะ ปะยัง คืออันโงนมีก็แห้งแห้ง แห้งลายเหมือนนี่ เว้ากับผิดเว้าผิดพลาดพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดนำการใดขอโทษนำหลายๆเนาะ เริ่มหนาวเข้ามาเลย น้องอันเนยพญางไปเฮือนป้าเพิ่นน่ะ จะใส่เฮือนสี่เรียบร้อยไปเฮือนหลังไหนโอ้ ไปย่างย่าง ย่างไงไว้มาพี่ จักเพิ่นเฮ็ดกินหยังมึงไปเบิ่งก็ ตะกี้ก็เฮือนเพิ่นหลังเก่านั่นเพราะว่าแม่ใหญ่ป้าตายเพิ่นก็เลย ปลูกเฮือนหลังนี้ มาไว้ละมาไว้ พาน้องอันนี้หลอกกลางบ้านพี่น้องจังไหนเฮาก็สิได้เมื่ออะไรแหละเนาะร้อยจังไหนเฮาจังเมื่อเนาะ ใกล้กับวัดเลยพี่น้องเอ้ยเฮือนกันได้ ติดกับวัด พี่ทั้งพี่ วัดนั่นแหละอีร้อยไหนะ ถ้าไหลงมาอยากลงมาวัด พาเพิ่นลงมากลางคืน พี่พี่ป้านุ่มอยู่ทางพี่ เพิ่นมาหาป้านุ่ม เพิ่นไฟไหลมาเป็นเหี่ยวใส่หนทางบ่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่งพิงไฟอากาศการหนาวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แม่นพิงไฟนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
พิงไผ่หนาว
มาคุ้งแม่ออก ดกดก
มาพิงไผ่ผีละ พิงไผ่น้ำป่าไว้ เนยเอ้ย
คืออะไรคือบ่เอาไว้หนังโอ้ไว้หนังบ่ พากันกินข้าวกับหยัง ฮะ
ไปเอาสวัสดีพี่น้อง น้ำอากาศหนาวนี่โว้ย
แม่นอากาศหนาวหนาว
ต้มปลาป่นแบบ นี่กินแล้ว
เออ
ต้มปลาต้องทับตุ
อาบน้ำบ่โอ้ปลูกผักหยังนั่นน่ะ เพิ่นเสร็จกินพี่น้องเอ้ยลมก็แห้งแห้งเขากินง้อนะฮะนั่นหนาวก็หนาว สิขาน้ำปลานุ่มอีกแล้วมาพี่ ขาน้ำปลานุ่มบ่มาพี่มา น้องอาเนย ติ้ว ฮะ
อยู่
แท็กแท็กติ้ว จอกเลขผึ่งบ่จัก เอาเลขผึ่งบ่จักปอง
แล้วอะไรบ่ เฮ็ดจังติ้วเด็กกว่าเด็ก
แม่น พูดว่าหนาวเนาะ หนาวหนาวอืม
กลัว
ได้ขายแจ็คสอบปีนี้ อยู่บ้าน
เขาลอยสอบนะ
โอ้ได้ขายลอยสอบบ่อืม ก็ดีเลยได้ขายยังได้ขายลอยสอบเนาะ
เออ
ปีกายนี่เด้
ก็ไล่ออกก็บ่ฮอดร้อยเลยเนาะไล่ออกแบบว่าใส่เขาก็สี่สอบ
เขาบ่เป็นราคาคือว่าแหละ
ให้เขาช่วยก็เศร้าปลายสอบเศร้าแปดสอ้บ
โอ เอาไผซั่นน่ะ
บ่ฮอดร้อยแล้ว นั่นเด้ตะดองพูนเด้
อืม พันธุ์ม่วงนี่ โอ้
เพิ่นมาเล่นน้ำน้องไผ่เพิ่นมานอนไปเงี้ยงเขียด
อืม พี่ยังเขียนมาแรงบ่
เงี้ยงเขียดมาแรง
อืมอืม
หาเงินหาคำเดี๋ยวบ่ได้เนาะ
ปีสิบห้าอยู่ไซโควิด
จักไล่หาเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
นั่งยืนซื่อแล้วพี่ไพ่
หาหาขี้ซี่หาแล้วก็อีแม่นั่น พอได้ซื้อมาเติมเงินนี่นั่น
หาขี้ซี่กับเบิ่งกว่า
หาเอาอันนั้นอีแม่พาขี้ซี่เมื่อนั้นก็ได้
อ่าหาไม่สาวซี่สิซอย
พอได้ขายไปทำไปขายให้เพิ่น
ไปจักโล
ได้พอสามโลเพิ่นพาสองสามมื้อเลยเด้ เอิดขี้ซี่ก็คือว่านั่นแหละ
แม่นอึดอีหลี
สนใจเนาะ
อืม
หายากขี้ซี่จ้ะ
หาพอได้ซื้อแนวใส่บาตรเพิ่นน่ะพอได้ซื้อขนม
มือได้ว่าวันศิล
จากเดจากมื้อใด
มื้อเช้า ที่มาครับมื้อเช้า
วันเสาร์บ่
อืม อืม
น้องบอยพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวสำน้อยโอ้ยหาเหล่าขี่รถถีบลิ้นอยู่มอนี่
ไปใส่เนยฮะ
ย่อยสงเป็นยังคือลาย
บอกใส่ตานไปใส่
ลายมัน
มาไล่นั่นนี่แหละ
ฮะ
เออ
ตานใส่เกาะ นี่งัวนี่งัวอยู่ใส่ อยู่หน้า
เออ
เออเออเออ
เอออยู่หน้า
พ่อไปใส่พ่อไปใส่ค่ะ ฮะ
อืม
มืออื่นเห็นอย่างคือมือหอนนะฮะคืองูมากว่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ทามเด็กเขาซื้อทามเด็กน้ำ บอก
เด็กเอายัง
เมื่อป้าเขามาหาแปดกว่า
แมวป่าบ่
อืม
<laughs> น้องคำว่าผิดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนั้นไปบอกพี่น้องว่าหกสี่เนาะ พันขี่ซ้วยพี่น้องเอ้ยเถอะนะก็หยิบบ่ซื้อเลยแหละ บ่ให้บ่บอกพี่น้องเลยแหละ
ประมาณนี้ ถือเหล็กเนี่ยต่อไป
พี่น้องเสียเงินเบิด
อืม
ออกยัง
ฮะ
ไปถึก
ประมาณแล้วเราถือ
แต่มามันเสี่ยงนะเด้ใบสิบพันนะมันถือแปดสิบพันบ่
เป็นตกดินแล้วสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไว้ละอ้อย เป็นหวัด เอ้ยไว้ เนย เนยเอ้ยเห็นมาปลาลุงแน่มึงนะเนย ปูปลาปูแน่มึงนะ <laughs> หืม อายบ่ เบิ่งสาวอายบ่ อืม มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้ง อ้าวอีดุยมาหับเลยอีดุยมาหลาดเลยดุยดุย ไป ดุย อย่าเห็ดแต่มัน <laughs> เอาพี่เสียโจทย์นี่ ปะไปเคี้ยวเห็ดยังอยู่เฮือนนะปะ ป้าจุดสิเซ่เลยลมแห้งอะไร พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง สบายดี หยุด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 ไปขึ้นหาน้องหน่อยปะ